หนูขอดูไข่พี่ด้วยได้ไหม
พูดจริงเหรอ
ไม่ถืออยู่ในมือหรือเปล่า
อ๋อ ดูที่จะได้ไหมเอ๊ะทำไมมันเครียดกันเลย เล่นเต็มที่เล่นจริงจังหน้าตาโคตรจริงจัง ลื่นไม่เอาเช็ดตัวเช็ดละเช็ดละละ
Happy77Game
ไข่ อุ้ยสั่นนะทำไมมันสั่นสั่นสั่น
โอ้ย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 ไข่สั่น
โอ้ยได้ ไม่ใช่ไม่ใช่
สาวๆทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
กำลัง
จับไข่เหรอ
ไข่สั่นอยู่
ใช่ค่ะ
ไข่สั่น
ค่ะ
พิจารณา
เนี่ย
เอ๊ะทำไมสั่นดีจังเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
วันนี้ผมปาล์ม3 บาท 5 บาทมาเจอกับผู้ชมทุกท่านเหมือนเดิมกับ Happy77Game กับน้องๆสาวสวยเหมือนเดิมกับกิจกรรมที่เรามาร่วมสนุกเราไม่เน้นเรื่องของความสามารถเน้นในเรื่องของดวงเท่านั้นนะครับวันนี้ยังอยู่กับ4คนเหมือนเดิมกับน้องฟิล์มเมสไซ ใบเฟิร์นและน้องนกแสกของพี่นกยูงเหมือนเดิมไข่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับจะให้ทุกคนอมไว้ในปาก นะครับ2 ชั่วโมงนะครับใครอมได้นานที่สุดเป็นผู้ชนะ
ไป
จะบ้าเหรอเกมมัน
พาเข้าโรงพยาบาลด้วยนะ
จะวิตฐานอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวรูปแบบของเกมกติกาที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Happy77Game ครับ อุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้านี้กับเกมของเรามีเกี่ยวกับไข่แน่นอนนะครับแล้วก็มีลูกปิงปองปกติแล้วคุ้นเคยกับไข่หรือเปล่าครับโทษที
คุณ
เคยค่ะ
ก็ปกติก็ก่อนนอนทุกคืนนะคะ
ทำอะไรครับ
ก่อนนอนกินก่อนนอนอะไรอย่างนี้
อ๋อ ไข่ดิบ
เคยทำไข่แตกใส่หน้าค่ะเอาไข่ไปเวฟในไมโครเวฟแล้วเปิดมาแตกปุ๊บใส่หน้า
โอ้โห อ๋อแล้วมันเปิดใส่หน้า
ชอบมาพอกหน้าค่ะ
เคยใส่ปากไหมโทษที
เคยอมไข่บ่อยมาก
โอ้โห
แต่ว่าหนูชอบดูดมากเลยมันมีรูตรงเนี้ย
โอ้ย
อ๋อต้องลักษณะแบบนี้
หนูชอบกินไข่ลวกแหละ
ดูดใช่
แล้วก็ในรูปแบบของเกมวันนี้ครับมีชื่อว่าตักไข่เอาไปใส่ร
ใส่รู
รูไหนอ่ะ
รูถ้วย
รูอ๋อ
เห็นไข่เห็นลูกปิงปองแล้วก็มีอุปกรณ์ก็น่าจะพอเดาได้ครับว่าเราจะใช้อุปกรณ์ต่างๆในการตักไข่ภายใน1 นาทีเราจะมีทั้งช้อนนะครับทัพพีตะเกียบ นะครับแล้วก็รถแบ็คโฮนะครับ
เอาไป
1 นาทีนะครับใครได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะส่วนผู้ที่แพ้นะครับจะถูกลงโทษนะด้วยการอมลูกที่เพื่อนตักได้ทั้งหมดเข้าไปในปาก
หนูขอดูไข่พี่ด้วยได้ไหม
พูดจริงเหรอ
ไม่ถืออยู่ในมือหรือเปล่าตอนนี้อ๋อไม่มีโอเค
อ๋อ โอเค โอเค
อยากได้ทัพพีใหญ่ดี
ได้ทัพพีอย่างสาธุหอยได้หมุนที่ลองดูที่ได้อะไร
เอามันต้องช้อนนะหมุนเบาๆ
สมใจอยากเลยจ้าได้ทัพพี
รับไปเลยค่ะรับมงแน่
ทัพพีมันยากนะเอาดีๆทัพพี
ยากเลยบอกเลยว่ายากมาก
ยากสุดมันเป็น
ยากนะเขาต้องตักไข่
เอาแบบไหนเอาแบบไหนอยากได้แบบไหนสุด
ตะเกียบค่ะ
โอ้ยคนจีน
เฮ้ย
หมวย หมุนเลยลองดูซิจะได้ตะเกียบหรือเปล่า นี่ก็เน้นความมัน กว่าจะจบเพื่อนยืนรอเป็นชั่วโมง
หมดเวลาแล้ว
ช้อนเล็ก
อุ้ยง่ายอ่ะอ๋อไม่นึกว่าช้อนนี้
ช้อนเล็ก
เดี๋ยวคนสุดท้ายให้
ทัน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 ขอกลางเลย
ช้อนกลาง นอกจากได้ข่าวชุดก็ไม่ได้เลือกแล้ว
ไม่ได้
อุปกรณ์ก็ไม่ได้เลือกได้ตะเกียบ
ไม่ได้พี่สีเรียกไม่เป็นไร
เกมตักไข่ใส่รูครับหลังจากที่น้องๆเลือกอุปกรณ์ของตัวเองได้แล้วแต่ว่าใครที่ได้ช้อนไม่ว่าจะเป็นช้อนกลางหรือว่าช้อนเล็กมีกฎกติกาเพิ่มนิดนึงตรงที่ต้องใช้ปากเท่านั้นแต่ว่าคนแรกยังไม่ได้ใช้ช้อนครับเป็นการใช้ทัพพีนั่นก็คือน้องเฟิร์นครับเดี๋ยวต้องดูว่าทัพพีจะมีผลกับการตักไข่ช้อนไข่เลี้ยงไข่มากน้อยขนาดไหนได้ข่าวว่าช่วงที่พักไปก็น่าจะเครียดอยู่พอสมควรถ้าจะเลือกตักใช้ทัพพีระหว่างไข่กับปิงปองอะไรดูง่ายกว่ากัน
น่าจะไข่ค่ะ
ตักไข่ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเรามีเวลา1 นาทีในการตักไข่ไปใส่ในแก้วตรงนั้นก่อนเริ่มขอท่าเลียไข่อันนี้เป็นจากโปรดิวเซอร์เท่านั้น
ไม่ถนัดเลยอ่ะ
ถนัดอมมากกว่า
เย้
โอ้ยเทปนี้จะได้ออกไหมว่า
ได้หรือยังคะ
นี่ ไปแล้วครับเอาครับทัพพีครับต้องอ้อมกรวยใช้สมาธิครับ หมดไปแล้วครึ่งวันครับยังไม่ไปไหนเลย ดูซิจะได้ไหมเอ๊ะทำไมมันเครียดกันเลย ได้ถึงแล้วเร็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 วอุ้ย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 ใช้ได้เว้ยใช้ได้เร็ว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  ใช้น้ำไงน้ำมันจะเหนียวเหนียวไงน้ำมันจะเหนียวเหนียวกี่วินาทีแล้วอย่าลืมนะมีเวลานะมีเวลานะ ไปเร็ว เรียกสองเร็วเร็ว
ไข่สองฟองตั้งอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเลย
เออโหเพลงใหม่จริง
นับเลยสิไข่
10 9 8 7 6 5 4 3 2โยนเลย1 0ไม่ผ่าน ได้ทั้งหมด4ใบ ข้างหลังมีทัพพีเปียกใช่ไหมมันจะช่วยให้ไข่อยู่กับที่ได้
ใช่ค่ะ
คู่ที่2น้องฟิล์มนะฮะเรามีไข่กับลูกปิงปอง
ไข่ค่ะเพราะว่าไข่มันเต็มไม้เต็มช้อนเต็มไม้เต็มมือ
ง่ายกว่า ครับแต่ไงเต็มนี้เหรอไข่อย่างนี้ใช่ไหม
มันอุ้มได้
มันอูมอ๋อโอเค กูเห็นภาพเลยประกองไข่ พร้อมนะครับพร้อมชอบท่านนี้มากๆเลยพร้อมไป โอ้โหมีความเร็วมีความเร็วมีความเร็ว ไปแล้วครับ ดีโอ้โห แล้วเร็วซะด้วยไอ้นี่ท่าทางกลัวแพ้เล่นเต็มที่เล่นจริงจังหน้าตาโคตรจริงจัง
แพ้ไปแล้วไง
30 วินาที10 9 8 7 6 5 4 3 2มีเดินโชว์ด้วยเดินหมดเวลา ทำไมดูสบายง่ายกว่าเขาเพื่อนเลยน้องฟิล์มได้ทั้งหมด6
ชิว
ฟอง ดูไม่ยากง่ายมากเลยแต่ถ้าลองก้มลงไปตักทำได้ไหมถ้าไม่ใช้มือ ได้เหมือนกันนะ มาเล่นใหม่ดีกว่า
พอแล้ว
ตะเกียบเนี่ยปกติแล้วถ้าคีบปิงปองก็คือเหมือนคีบลูกชิ้นดูน่าจะง่ายกว่าแต่เราเลือกที่จะเอาไข่หรือว่าปิงปอง
ปิงปองค่ะ
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
1 นาทีไป
เมื่อกี้ยังคีบได้อยู่เลย
ไปเร็ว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  หนึ่งแล้วเร็ว ลื่นไหมเอาเช็ดตัวเช็ดละเช็ดละละ
ปกติมีแต่หล่อลื่นนี่สวยลื่นค่ะอุ้ยลื่นอีกแล้ว
30 วิสุดท้าย
ย่อไหมไอย่อย่อไหมย่อไหมคะ
ก็ยากนะ
โอ้ย
10 9 8 7
น่าแล้วอ่ะ
6 5ขอเดินนางแบบหน่อย4 3 3 2 1หมดเวลา เอาคะแนนความเกลียดมีอีก2 ลูก เบสายได้ทั้งหมด6 ลูก เพราะฉะนั้นความกดดันไปอยู่ที่น้องนกแสกของพี่ซะแล้วเอาละครับแล้วก็คนสุดท้ายน้องนกยูงกับการใช้ช้อนเราก็ต้องอมช้อนเข้าไปในปากแล้วก็เลือกไข่หรือเลือกลูกปิงปอง
กลืนไปเลยปิงปองดีกว่าค่ะ
ปิงปองง่ายกว่า
ปิงปองดีกว่า
แสดงว่ากับไข่ไม่เคย
ไม่เคย
หนึ่งเดี๋ยวช้อนนี้กลับบ้านกูขอนะ1 2 3ไป อย่าลืมหลบกลวยนะ อ้าวไม่ได้นะเร็ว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 มีเวลามีเวลา
น้องต้องโยนโซ่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว30 วิ
อุ้ยทีละ
9 8 7 6ดูเหมือนเธอไม่ทุกร้อนอะไรเลย5 4 3 2 1หมดเวลา
โอ้ชิลมากชิลมาก
ชอบอีตรงก้มผมมากเลยนะครับคนสุดท้ายนะครับเธอเลือกช้อนน้องยุงได้ไป5 ลูกเพราะนั้นผู้ที่แพ้ได้แก่ใครเอ่ยช่วยประกาศที
ใบเฟิร์นค่ะ
ไม่ถนัดในการใช้ทัพพีแต่ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับก็กิจกรรมหรือว่าเกมสนุกๆของ Happy77Game แบบนี้นะครับรูปแบบของการตักไข่หรือทำอื่นๆเนี่ยสนุกสนานแบบนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี
77ไทย
เล่นจริง
แต่จริงไม่มีนิยาย
แล้วก็มาพบกับความสนุกของน้องๆแล้วก็ผมปาล์ม3 บาท 5 บาทในคลิปหน้าวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวไปดูบทลงโทษช่วงท้ายว่าใบเฟิร์นจะโดนอะไรวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อุ้ยเบามากอุ้ยบิ๊ก
เอ้ย
โอ๊ย
ร้องหน่อย
อันนี้เจ็บจริง โอ๊ย
Happy77Game